สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC น้องไอซ์สารวัตรนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ และก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ เราจะนำภาพหล่อๆ หน้าตาน่ารักน่ารักของน้องไอซ์สารวัตรนะคะ มาเสนอให้ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เป็นรูปเก่าของน้องไอซ์นะคะ ย้อนหลังไป 2-3 ปี 4-5 ปีที่ผ่านมานะคะ ไม่นานมากนะคะ แต่สังเกตได้เลยว่า วิวัฒนาการความหล่อของน้องไอซ์นั้นนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาทุกวันนะคะ หล่อขึ้นหล่อขึ้นนะคะ ตามกาลเวลานะคะ FC ทุกท่านดูแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคะ น้องไอซ์สารวัตรของเรา ความหล่อนะคะ วิวัฒนาการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จริงไหมคะ FC ทุกท่าน สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามนะคะ จะพบเจอกับคลิปของน้องไอซ์สารวัตรเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีเรื่องราวใหม่ๆของน้องไอซ์สารวัตรมานำเสนอนะคะ หรืออาจจะมีคลิปย้อนหลังนะคะ หรือรูปภาพเก่าๆของน้องไอซ์มานำเสนอให้ FC ทุกท่านได้รับชมนะคะ หวังว่า FC ทุกท่านนะคะ จะคอยเป็นกำลังใจดูคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะสำหรับนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้เพียงแค่นี้นะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมให้กำลังใจแอดด้วยนะคะ ขอบคุณ FC น้องไอซ์สารวัตรทุกๆท่านค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ